สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องดับแนว ชาแนล กับผมจ่าหนึ่งดับแนวนะครับ ดำไปนะครับวันนี้ หมายเดิม หมายเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากวันฝนตกพายุเข้า ไม่รู้น้ำจะใสหรือเปล่านะครับ น้ำขึ้นเลยครับวันนี้ ฟ้าก็ไม่เปิดเท่าไหร่ครับ ติดตามดูครับ วันนี้เราจะเจอตัวไหม หลังจากพายุเข้า ฝนตก นี่ครับสภาพใหม่ พอดูวันนี้เราจะ ดับแนวสักกี่ตัว โอเคครับ ติดตามชมคลิปใต้น้ำ ดูว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัว หลังฝนตก จะหมานหรือไม่หมาน โอเค พร้อมครับ ไป ขึ้นน้ำนะครับพี่น้อง น้ำขุ่นมากเลยวันนี้หลังพายุ ขึ้นไวครับวันนี้เพิ่งสี่โมงเอง น้ำมันขุ่นครับ ไปต่อไม่ไหว น้ำขุ่นเกิน ดำไปก็ไม่ไหวครับ ปลาก็ไม่ค่อยเห็น นี่ครับ ปลาวันนี้ ได้มา ให้มาห้าตัว ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง ไอ้เผือกครับ ไอ้เผือกตาดำ ไอ้เผือกตาดำกำลังป้อสาวอยู่ในหลุมครับ อยู่กับตัวเมีย อยู่กับตัวเมียอยู่ในหลุม แล้วก็ตัวนี้น่าจะสองได้ครับตัวนี้ น่าจะสองโลได้อยู่ ที่เหลืออีกสามตัวก็ตัวประมาณโลกว่าๆครับ น้ำไม่ค่อยใสครับวันนี้ ไม่โอเคเท่าไหร่ เห็นปลาระยะใกล้ๆมันตื่นครับ มันวิ่งหนี เดี๋ยวคลิปก็จะ น้ำขุ่นๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นปลานะครับ วันนี้ หลังพายุ เกือบแห้วครับ ดับแนว วันนี้แค่ห้าตัว ดีครับที่ไม่แห้ว โอเคครับ ขึ้นน้ำไปหน่อยวันนี้ สี่โมง ทุกทีห้าโมง หกโมง จนมืด แต่วันนี้น้ำไม่เป็นใจ โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับ โอเค ไป